จากขอ สาธก ยก นิทานเป็นเรื่อง โบราณ อารัม ปลา ก่อนศาสตวัตของพระศาสนาของพระสัมมา สัมพุทธองค์ เป็นเรื่องเก่าๆว่ายกมาเล่า กันใหม่นะไม่เก่าเกินไป จนไร ประสงค์เก่าดึกดำบรร โบราณโดยตรงเก่าลุ่น กระทงว่าเรายังเกิดไม่ทัน เมื่อครั้งกระโนนมียายคนหนึ่ง แกเกิดก่อนกึ่ง บารมนมการและเมื่อผัวนะแกตายแกก็เป็นไม้กลางบ้านแต่มีลูกหลานอยู่หลายสิบคน นับตั้งแต่ผัวแกมาตายแกเที่ยวทอกายกระเสือกกระสนหากินเลี้ยงลูกรับทุกข์เหลือทน แดดกล้าหน้าฝนและไม่เลือกเวลา บุญทานไม่ทำแกสร้างกรรมเป็นนิดไม่เคยทำกิจในพระศาสนา นับวันเดือนปี ไม่มีเวลามุ่งแต่หาปลาแกบาปนะ จริงๆเมื่อยามสาวหนุ่มแกเฝ้าซุ่มแต่ปลายามแก่ชรา แกน่าจะทิ้งนะยิ่งแก่ยิ่งหาแกบาปหนา จริงๆผีปลาเข้าสิง ขาดความตรีตรอง ปลาเล็กปลาใหญ่แกจับได้ไม่รอ จับแล้วหักคอยัดใส่ ตะข้องกุ้งหอยปูปลาแกฆ่ามา เป็นกองเกล็ดปลาสักสองสามสี่เล่มเกวียนวันโกนไม่พักละวันพระไม่เว้นอายุเลยเกณฑ์ใกล้ปลดเกษียณผมดำกับขาวก็แกยังเฝ้าภาคเพียรพะวงลงเวียนสร้างแต่กรรมเวรฝ่ายอมรินทร์ ปินละสวรรค์แหวกวิมานมองขมิ้นตรวจดูสัตว์โลกชะโงกมองเห็น โอยายเนื้อเย็น ไม่รักกายา ลังขดเข้าคอหวังงบงอจนง่อมนักยัง ไม่ยอมหยุดทำปานา หาบสุ่มนาตะของเที่ยวท้องจับปลาอยู่ตามหนองนาแถวนี้มานานอายุก็บ่ายใกล้มรณาละควรจะเลิกลา ปล่อยให้ลูกหลานหากินเลี้ยงบ้างตัวนั่งเฝ้าบ้าน เลี้ยงลูกไกวหลานไปก็ยังดี แม่ทำปานาและทำมาตั้งแต่หนุ่ม จนแก่หลังงุมนั่งงุบงอ อย่างนี้ควรจะหาทางช่วยบ้างก็ดี องค์เท้าโกสีก็ตรึกตรองพระทัยจำเราจะช่วยไปเตือนสติให้แกเลิกริ จากความชั่วร้ายนะจึงแปลงเป็นพระสมณชีไพรเดินเฉียดเข้าไป ใกล้ริมนองนา ฝ่ายใหญ่เท่า มัวเมามุนมุเหลือเพลภิกษุ ที่ทรงกาสา ประชอนติดสุ่มแกจับกุมขึ้นมาหักคอเสียต่อหน้า องค์พระหลวงชี แทนที่จะอายกับชายที่วอนแกกลับแลคอนเอาพระหลวงพีเสียงบนพรึมพรำว่าพระระยำอัปปี จับปลาวันนี้มันสวยบลายมาพบกัวเถนเป็นเวรหนักหนาจับกุ้งจับปลา ไม่ค่อยจะได้โมโหหุนหันเลยหันหลังให้สุ่มปลาต่อไป ไม่เลี้ยวมาแล ฝ่ายอำมริน เอ้ยไม่สิ้นเมตตา ก็ไปขวางหน้า ของยายแก่เป็นครั้งที่สองทดลองยายแก่แต่ยายกลับแช่ มาเบือนตาชายแต่ว่าอินองค์นะเป็นทรงเนรมิต พระองค์ตั้งจิตนะจะโปรดให้ได้จึงหันถึงยายจะหันหน้าไปทางไหน ท่านก็หันไปอยู่ทุกทิศนะทุกทาง เล่นเอาคุณยายแกก็วายวนละหัวแกหมุน เป็นลูกข่างเลี้ยวแลเลยละละเห็นแต่พระหลบข้างละพระบามาขวางทางแต่แล้วลาบกู เป็นพระเป็นเนนทำไมมาเที่ยวเพ่นพ่านว่ารบกวนชาวบ้านวัดว่าไม่อยู่เห็นกูมาคนเดียวหรือจะมาเกี่ยวตัวกูเดี๋ยวแม่จะจับปูให้หนีบตรงนั้นเสียเลย กูจะก้มหน้าเสียให้มันความแล้วพระยายามก็ไม่ยอมเงยซุ่มปลาตามเคยจะไม่เงยมาดูหลวงชีมันสวยบัดซบว่าฉันต้องหลบหน้าซ่อนมาเจอพระก็ลอน เขาแล้ววันนี้เล่นเอาองค์เจ้าว่าเท้าโกสี แกหมดวิธี จะช่วยเหลือแก มันชั่วเกินโปรด มันโคตรเกินดัดละเธอเป็นกรรมของสัตว์ข้าสุดจะแก้มาลืมศีลธรรมเป็นกรรมของแก ข้าสุดละจะแก้ให้แกสิ้นกรรมนะถ้ารักจะก้มนิยมทำบาปข้าเองจะสาบให้แกเดินหน้าความ จะไปทางไหน จะได้หน้าคลำเพราะแกสร้างกรรม ปานามานานตายแล้วเกิดใหม่ ตั้งหลายร้อยชาติไม่เคยเข้าวัดจนปัจจุบัน มุ่งแต่ทำบาปมาหลายกับหลายคัน เรื่องบุญเรื่องทานแกไม่เคยทำพบพระพบเนรแกบ่นว่าเวรแท้ๆใครจะช่วยแก ให้แกสิ้นกรรมมันมืดแปดด้านอยู่วันและยังค่ำนะมัวแต่เที่ยวทำกุ้งหอยเต่าปลาข้าเองจะสาบนะให้เป็นตัวอย่างให้คนรุ่นหลังจำเป็นตำราเป็นหอยจุ๊บโจงละหอยโข่งกลางนา พอแก่บาปนาเฝ้าแต่ทนง พอสิ้นคำสาป ยายกลับเป็นหอย สังขารยายถอยกลายเป็นหอยโข่งซุ่ม สาบสุ่มต่างเสื้อหุ่มเนื้ออนงฟ้าของ นั้นคงมาปิดหน้าผากนาง ฝ่ายอาม มลิลมาสิ้นคำสาปเสด็จกราบ สู่ วิมานสงสารยายหอย ยิงถอยพัน ทางเป็นกรรมของนางเสียแล้วอนง ถูกอามมลิลปิลสวรรค์สาภัยสังขารนั้นเป็นหอยโข่งพร้อมด้วยลูกหลานพวกพันเผ่าพง กลายเป็นหอยโข่งอยู่ตามนามันปิดวิสัยสามัญญสัตว์ผลกรรมตามสัตว์ ให้เดินความหน้าลายกับลายกัน ที่ผ่านพ้นมาจนศาสนาของพุทธองค์ ที่ไหนกรรมน้อยโทษลอยเลิกลัด ที่ได้กลับชาติมาจากหอยโข่งเกิดเป็นมนุษย์พบพุทธองค์ กรรมที่อนง เป็นหอยมานานเป็นหญิงก็หลายเป็นชายก็ช่างเป็นคน ก็ยังหน้างออยู่อย่างนั้น อย่างนั้น เป็นเดินหน้าความประจำสังขารลายกับลายกัน ไม่สิ้นกรรมเวร ถ้าอยากดูหน้า คนที่มาจากหอย ดูว่าแม่ดาว่าหน่อยก็น่าคอยจะความ เป็นคนใจน้อยนะคอยหน้างามถึงรูปจะงามละแต่ก็ยังหน้างอถ้าอยากให้หน้าแก้วตาหายความเวลามาฟังธรรมติดกันเทศอย่าท้อแบงค์10เหรียญ5ติดมาให้พอน่าจะหายงอเน กลายเป็น หน้า งาม